สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่านนะครับ เมนูนี้ก็ใช้เวลาในการทำเมินหรือว่านานมากๆ กว่าจะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เราจะต้องใช้เวลาในการทำตั้งหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน ส่วนผสมที่เราใช้หมักหมูนี่ก็มีอยู่ประมาณสิบอย่างนะครับ รับรองได้อร่อยสุดๆ เวลาทอดเสร็จมันจะมีความหอมของน้ำมันงาและกับเม็ดผักป้อม หรือว่าเม็ดผักชี ถ้าได้ซื้อแล้วลองเอาไปทอดพอแล้วจะติดใจ แต่ตอนนี้ขอขอทดลองก่อนนะครับ ถ้าพร้อมขายเมื่อใดจะบอกในเพจ อยากถามว่าโดยทั่วไปคนส่วนใหญ่จะนิยมกินแบบไหนระหว่างติดมันกับบ่ติดมันคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ พอเราได้หมูมาแล้วเราก็จะเอาหมูมาหั่นเป็นแท่งเป็นแท่งหั่นให้มันหนาๆแล้วก็ยาวๆเวลาเราไปตากเนี่ยมันจะได้ง่ายๆลืมบอกไปนะครับหมูที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นส่วนสะโพกแต่ถ้าใครชอบแบบติดมันเราก็บ่ต้องเอามันออก ถ้าใครชอบแบบนุ่มๆนวลๆก็ขอแนะนำให้ใช้สันคอทำแต่ราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดหน่อยพอหั่นหมูเสร็จเราจะมาเริ่มหมักกันเลยนะครับน้ำหมักหมูตัวนี้มีส่วนผสมในการหมักประมาณสิบอย่างนะครับเดี๋ยวจะมาบอกใต้คลิปฮื้อว่ามีอย่างพ่อพอเราตีส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะเอามาหมักหมูหมักเสร็จเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับแล้วก็ก้อยเอามาตากอย่างที่บอกไปนะครับการทำหมูแดดเดียวเนี่ยเราจะต้องหั่นหมูให้มันเป็นเส้นยาวๆเป็นแท่งๆเวลาตากมันจะได้ตากง่ายๆพอมันยาวหรือว่ามอกให้มันแห้งแล้วเอาไปทอดมันจะมีความงามและก็น่ากินหมูที่เราใช้วันนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลเรามาพอกันนะครับว่าตากเสร็จน้ำหนักมันจะเหลือมอกใดตากเสร็จหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับความหอมนี่ไม่ต้องอู้ถึงเลยส่วนผสมตึงสิบอย่างสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเด็ดก็จะเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเองนะครับอัตราส่วนเวลาที่เราชั่งเนี่ยจะต้องเท่าๆกันทุกครั้งรับรองได้เลยว่ากินสิบครั้งรสชาติก็จะเหมือนกันทุกครั้งรสชาติจะมามีพิษแผกแหวกแนวแน่นอนตัดภาพที่เราตากเสร็จเรียบร้อยนะครับเราใช้เวลาหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันน้ำหนักหลังที่เราตากแล้วนะครับน้ำหนักหายไปอยู่หนึ่งกิโลเราก็จะมาลองทอดกันตั้งน้ำมันให้จนฮ้อนนะครับเอาน้ำมันจนฮ้อนฮ้อนฮ้อนสุดๆเลยเนอะพอฮ้อนได้ตีก็ใส่หมูลงไปแล้วก็โกนหรือว่าพลิกไปพลิกมาสัก สองสามกรัมจะใช้เวลาในการทอดหมูประมาณหนึ่งนาทีกับปอนะครับบ่ต้องทอดเมินบ้านมันจะกรอบมันจะแห้งมันจะแข็งส่วนไฟนี่ก็ขอแนะนำให้ใช้ไฟแห้งไปเลยนะครับบ่ต้องเอาไฟอ่อนเราจะใช้เวลากำเดียวนะมันก็สุกแล้วแต่ถ้าใครชอบแบบกรอบๆก็ทอดเมินๆก็ได้สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วก็จะชอบแบบนิ่มๆมากกว่าสุกแล้วก็ตักใส่กระชอนแล้วก็เอาไปยัดน้ำมันนะครับหน้าตามันตึงน่ากินแต๊ะๆมาดูรอบที่สองกันนะครับเราก็จะตั้งน้ำมันให้ร้อนๆเหมือนเก่าแล้วก็เอาหมูใส่มาฟังเสียงกันนะครับว่ามันจะน่ากินขนาดไหน แค่ได้ยินเสียงก็ฮู้แล้วนะครับว่าทอดออกมานี่หน้าตามันตึงน่ากินสุดๆเหมือนเดิมนะครับเราจะใช้เวลาในการทอดประมาณหนึ่งนาทีกับปอพอถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับเราก็จะมาตักใส่กระชอนหมูแดดเดียวนี่ส่วนมากเพื่อจะกินกับน้ำพริกอย่างระหว่างน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกตาแดงหรือว่ากินกับซอสพริกซอสมะเขือเทศแต่ถ้าเรามักหมูลำหรือว่าอร่อยอยู่แล้วบ่ต้องกินกับอย่างก็ได้นะครับกินกับข้าวนึ่งอุ่นๆร้อนๆนี่นะอย่างคือพอทอดเสร็จเราก็จะมายัดน้ำมันหน้าตามันตึงน่ากินแต๊ะๆกินนี่บ่ต้องอู้ถึงเลยเนอะป้าต้ามันตึงอย่างหอมวันนี้เราก็ได้น้ำพริกหนุ่มมานะครับเราก็จะเอามากินกับหมูแดดเดียวแต่ถ้าใครไม่ชอบกินกับน้ำพริกก็ไม่ต้องเอามากับก็ได้นะครับก้าหันก้าหมูบ่ได้ก็ฮูละว่ามันตึงล้ำขนาด ใครที่พอคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ รับรองได้เลยว่าอยากกินข้าวหรือว่าหิวข้าวแน่นอนทำหมูแดดเดียวนี่นะครับ
การ
ถ้ามันจะลำหรือว่ามาลำมันก็ขึ้นอยู่ที่การหมักหมู ถ้าเฮาหมักบะลำเนี่ยอย่างใดมันก็ตึงบะลำส่วนหมูก็เป็นปัจจัยหลักสำคัญเหมือนกัน
ถ้า ชิ้น
ถ้าใครชอบแบบมีมันก็แนะนำให้ใช้สันคอถ้าไผงบน้อยก็ใช้ส่วนสะโพกก็ได้
แต่ถ้า
การที่เราจะทำให้เนื้อมันนุ่มหรือบ่นุ่มนะครับ มันก็อยู่ที่การทอด ถ้าเราทอดกำเดียวหรือว่าพอดีเนื้อมันก็จะนุ่ม
ถ้า
แต่ถ้าเราทอดเมินๆหรือว่านานๆเนื้อมันก็จะแข็งน้ำหมักหมูนี่ก็คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ
สูตร
เดี๋ยวจะบอกไว้ใต้คลิปว่ามีอย่างพ่องคลิปใกล้จะจบแล้วนะครับ
ดู
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันตัวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ